สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ยูเครนก็มีข่าวดีมากโดยพวกเขาสามารถใช้โดรนโจมตีท่าเรือขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดของรัสเซียได้นอกจากนี้ยูเครนยังสามารถผลักดันการบุกของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอิฟกาได้อีกด้วยส่วนรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานก่อนนี้กองทัพยูเครนก็สามารถสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับกองทัพรัสเซียได้ไม่น้อยเลยนะครับโดยมีข่าวว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนจำนวนหลายสิบลำบินเข้าไปโจมตีสถานีขนส่งก๊าซและน้ำมันของบริษัทก๊าซธรรมชาติโนโวเทคที่ท่าเรือลูก้าของประเทศรัสเซียได้ซึ่งท่าเรือแห่งนี้มันเป็นคลังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศรัสเซียตั้งอยู่ใกล้ๆกับเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ โดยหากว่าเราดูแผนที่จาก Google Map เราจะเห็นได้ว่าระยะห่างจากแนวหน้าของสนามรบไปยังท่าเรือดังกล่าวมีระยะทางไกลมากถึง 1,300 กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากที่ยูเครนทำการโจมตีได้สำเร็จและจากรายงานเบื้องต้นมีผู้พบเห็นโดรนของยูเครนจำนวนหลายสิบลำได้บินมุ่งหน้าไปยังทิศทางดังกล่าวโดยที่ระบบป้องกันภัยอากาศของกองทัพรัสเซียไม่สามารถที่จะสกัดกั้นโดรนของยูเครนลงมาได้หมดส่วนผู้คนในพื้นที่ก็ได้มีรายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งและจากภาพที่ได้ปรากฏออกมาจะเห็นได้ว่าคลังเก็บน้ำมันของประเทศรัสเซียได้รับความเสียหายอย่างหนักสำหรับท่าเรือแห่งนี้ครับ ซึ่งการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานแห่งนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของยูเครนเพราะว่าการโจมตีลึกเข้าไปในแนวหลังที่มีระยะไกลมากสิ่งนี้บ่งบอกว่ายูเครนมีขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลโดยที่อาวุธนั้นอาจจะผลิตขึ้นในยูเครนเองเพราะว่าอาวุธที่ได้มาจากตะวันตกจะถูกห้ามยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซียส่วนที่2สิ่งนี้จะทำให้ขีดความสามารถในการทำสงครามของกองทัพรัสเซียลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอนเพราะว่าท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเรือที่ได้รับการสร้างใหม่ใช้อุปกรณ์จากทางฝั่งของตะวันตกเป็นส่วนมากโดยเฉพาะประเทศเยอรมนีการที่พวกมันได้รับความเสียหายหรือว่าถูกทำลายไปบางส่วนจะทำให้รัสเซียไม่มีอะไหล่ในการซ่อมแซมหรือหากว่ารัสเซียจะหันไปใช้อะไหล่ของตนเองก็อาจจะต้องใช้เวลาในการผลิตหรือว่าการศึกษาอีกนานกว่าที่จะสามารถผลิตชิ้นส่วนเหล่านั้นขึ้นมาทดแทนได้เพราะว่าชิ้นส่วนบางส่วนมันก็ถูกทำลายหรือว่าถูกไฟไหม้ไปแล้วทำให้แกะแบบได้ยากและที่สำคัญหากว่ากองทัพรัสเซียสามารถซ่อมแซมกลับมาใช้งานใหม่ได้ เราก็ไม่อาจทราบได้ว่าประสิทธิภาพในการเดินเครื่องนั้นจะยังคงมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับครั้งเมื่อก่อนได้หรือไม่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่กันต่อเลยนะครับโดยในภูมิภาคโดเนตนั้นมีข่าวว่าทางการของยูเครนสามารถชิงหมู่บ้านบางแห่งกลับคืนมาได้ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาร์ดีอิฟกาถือว่าเป็นการรบกันแบบคุมเชิงโดยกองทัพยูเครนนั้นสามารถผลักดันการรุกของกองทัพรัสเซียได้จำนวน2ครั้งซึ่งสถิติการต่อสู้ในเมืองอาร์ดีอิฟกานั้นถือว่ากองทัพรัสเซียมีความเสียหายอย่างหนักโดยทางการของยูเครนได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ไปจำนวน 531 ชิ้นส่วนทางการของยูเครนนั้นสูญเสียไปทั้งหมด 43 ชิ้นครับซึ่งอาวุธที่ว่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถถังยานเกราะและปืนใหญ่สนามที่ถือว่าเป็นอาวุธหนักและพวกเขาก็จะเก็บสถิติเหล่านี้เอาไว้เพื่อประเมินกำลังรบของศัตรูและทำแผนการสู้รบต่อไปครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 22 มกราคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 830 นาย รถถัง 11 คัน ยานเกราะ 23 คัน รถขนส่งทางการทหาร 29 คัน ปืนใหญ่สนาม 21 กระบอก โดรน 25 ลำ ขีปนาวุธ 1 ลูก ระบบป้องกันภัยทางอากาศ 2 ระบบ ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนก็ยังคงทำผลงานที่แนวหน้าได้ดีอย่างเช่นเคยครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่มีความน่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยมีข่าวว่ากองทัพยูเครนนั้นได้เสริมสร้างแนวป้องกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาร์ดีอิฟกาและเมืองมาลินกาอย่างดีโดยภาพที่ได้ปรากฏออกมานั้นจะเป็นศูนย์บัญชาการของกองทัพยูเครนซึ่งฝังดินเอาไว้พวกมันมีความปลอดภัยและมีความสะดวกสบายสิ่งนี้จะทำให้ขวัญกำลังใจของทหารยูเครนนั้นดีกว่ากองทัพรัสเซียอย่างแน่นอนครับส่วนกองทัพรัสเซียเองหากว่าคิดจะบุกยูเครนต่อไปคงจะต้องสูญเสียอีกมากเพราะว่าในปัจจุบันนี้ยูเครนก็ได้เริ่มผลิตโดรนแบบใหม่ๆที่จะเข้ามาจัดการกับฐานราบรัสเซียซึ่งภาพที่ได้ปรากฏออกมานั้นถือว่าน่าสนใจมากครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ